สวัสดียามเย็น อรุณเบิกฟ้ายามเย็นบ้านเตียสิอรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน อ๋อคะกินลืมปิดไหมไงเฮ้ยโรถ้าลืมปิดไหมให้หันมาด้วยอ่ะฮะ
Go, let's go.
ฮะ
Deploying decoy.
เฮ้ย โอ้โห ปืนไม่มี skin ยิงไม่โดน ว่าไปได้ อยากจนจะเอา skin ไปไหนสิบห้า เอาไหมลองทำแบบพอดแคสต์ไหมพูดเกี่ยวกับความรู้พอดแคสต์แต่เล่นเกม <laughs> เล่นเกมเรื่องพอดแคสต์ไปด้วย ปืนพกเก็บเสียงสมัยก่อนเขาจะใช้ในยุค ตั้งแต่ปีสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปืนที่เก็บเสียงที่โด่งดังที่สุดก็คือเป็นปืน ของเอ่ออะไรนะ <laughs> กระสุนบรรจุยี่สิบนัด
Move it, son.
รางวัลการ สังหาร เห็นตัวนึงวิ่งมาทางนี้มันไปไหนแล้ว แม็กนำแม็กนำแม็กนำ
Let's go. Throwing smoke.
ถ้าได้ของมาจากโรงงานจะดีมากเลยใช่ไหมเจ้าหนู วิ่งมาเร็ว
Throwing fire. Laying down smoke.
เออ
Decoy.
โอ้ ทางนี้คุ้นๆปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เค เอ้ย เอ็ม เป็นปืนที่ประสิทธิภาพดีในการเล็งศีรษะ เป็นปืนที่นิยมในการสำหรับคนแม่นนะสำหรับคนแม่นหัวนี้เลยปืนนี้ขอแนะนำแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบสเปรย์หรือว่าชอบอะไรก็ต้องเล่นปืนอีกรุ่นหนึ่งก็คือปืน ไม่รู้ครับปืนอะไรครับ ไหนดูสิปืนอะไร ปืนนี้ เอ็ม สี่ เอ สี่ เป็นปืนที่เอาไว้สำหรับสเปรย์พลังโจมตี สามสิบ พลังเจาะเกราะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ระยะความแม่นยำอยู่ที่สาม สามสิบ เมตร อัตราการยิง
Throwing flashbang.
สิบเอ็ด อัตราการยิงคืออะไรวะ โอ้ ขอโทษขอโทษ พอดี มาน้อยกล บอกเลยว่าผมไม่ถนัดปืนตำรวจสัก มีดสีทองขึ้นสนิมมันนั่นก็ไปพ่นไฟ ปืนสเน็กลายน่าจะเป็นของใหม่จากโรงงาน เพราะดูแล้วไม่มีรอยถลอก ปกติมันจะเขียนว่ามีรอยถลอก ขายได้หลายราคาอยู่ ลุงนี้ขายกล่องแต่เริ่มดีกว่า ตอนนี้ลดเหลือสามสิบบาทพอสลับทีมแล้วดูเหมือนจะแพ้ไงไม่รู้
Let's go.
มันจะเอาอย่างกันแน่
Incendiary out.
เป็นปืนที่คนไม่ต้องการกันหรือ คนไม่จำเป็น
Smoke. Grenade out. Laying down smoke. Go, go, go.
เก็บเองก็ได้ โหตายต้องสิบหก
Throwing fire. Incendiary.
มันมาแล้ว
Smoke. Throwing smoke.
ตื้อตื้อตื้อสโมกวีดเวเน โอ้
Deploying flashbang. Throwing smoke.
ใจเย็นเต็มตัวกดยิง สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมปืนแม่งยิงเจาะเกาะเกาะไม่ลด เกาะไม่ลด เกาะไม่ลด ใช่เกาะแม่งไม่ลด ลดเหลือสามสิบแต่เกาะไม่ลด
Move it, move it.
เจาะเกาะไง
Throwing fire.
มันกำลังวุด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 
Grenade. Laying down smoke. Deploying flashbang. Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing grenade.
วิ่งหนีกันจ้าละวัน
Grenade out.
รอฉันรอเธออยู่
Smoke.
ในการซ่อมโจมตีนั้นเป็นทางยุทธวิธีระดับหนึ่ง ที่ทำให้ศัตรูนั้นค่อยเข ค่อยเขว เออ ค่อยเขอะไรล่ะ ทำให้ศัตรูนั้นไม่รู้ว่าไม่รู้ตำแหน่งและไม่รู้เสียงเรา
Throwing fire.
เราสามารถซุ่มโจมตีได้ง่าย ต้องโผล่หัวมาตรงนี้ ลางสังหรณ์บอกงั้นนะ ต้องโผล่ตรงนี้ อ๋อ ไปโผล่ตรงนู้น บรรยากาศเก่าๆ ใช่ไหมเจ้าไก่น้อย เอ้ย ขยักหน้าด้วย ใช่ลูกพี่ ใช่ไหมลูกพี่ เอ้ยแหมขนาดไก่
Move it, move it.
ยังตอบอะ ตามมาลูกพี่ เราจะไปด้วยกัน
Throwing a grenade.
สัตว์เลี้ยง แสนน่ารักกดปลาได้ไหมปลาตามมาบนบกได้ไหม
Incendiary out. Grenade out. Throwing fire.
อันนั้นเครื่องตามแต่ไกลเลย
Flashbang. Throwing smoke.
ปืนนี้ความแรงสูง
Flashbang.
เจาะเกราะสูง
Smoke.
ไม่ต้องห่วงในการยิง มีโอกาสเด้งอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เอ เค มีอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมว่ามันเด้งเมื่อกี้
Laying down smoke.
ผมโชคร้ายด้วย แล้วก็โชคดี
Throwing flashbang.
อื้อหือ
Throwing fire.
จบ ลีกสองเกม จะชนะโดยสมบูรณ์แบบ
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
ระเบิดลูกปลายเป็นระเบิดที่ระยะกว้างใช้ได้
Grenade.
ระยะในการ
Incendiary.
โจมตีก็คือ อยู่ที่
Fire in the hole.
จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เป็นทางการทหาร
Incendiary out. Grenade out.
ก็ก็มีข้อมูลละเอียดอยู่ของระเบิดเนี่ยว่าระยะการโจมตีกับ เอ้ยลูกพี่ ลูกพี่เลยลูกพี่ต้องตามผมนะลูกพี่ ลูกพี่ เอ้ยลูกพี่
Incendiary. Deploying flashbang. Laying down smoke.
แย่แหละ ระเบิดอยู่นู้นไปลูกพี่ไปนู้นกันอ้าวเจ๊เจ๊มาด้วยเหรอบาเจ๊ เราไปกันเจ๊ เราเป็นพวกเดียวกันเจ๊ เจ๊
Grenade out.
เจ๊ไม่ตามอย่างงี้ผมเสียใจนะเจ๊ เออเจ๊บอกว่าโอเคโอเคได้ได้ได้ เป็นไง ไอ้เจ๊ กับลูกพี่มา สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะใช่ไหม เอ้ยครับด้วยแต่แกอืม ใช่ไหม ถ้าพูดได้ยินให้ ให้มองหน้า
Let's go, let's go, let's go.
ลูกพี่ยังอยู่ใช่ไหมโอเค
Grenade out. Incendiary out. Throwing a grenade. Incendiary out. Flashbang.
เออ เลือดเหลือสามไงลืมไป ปูม ระเบิดไปแล้ว
Move.
อืม
Throwing flashbang. Grenade out. Throwing fire. Grenade. Throwing fire. Fire in the hole. Incendiary.
ไม่ ไม่ ลูกพี่เจ๊ลูกพี่เจ๊ ลูกพี่ ลูกพี่เจ๊ ลูกพี่เจ๊หาย เหลือแต่อะไรเนี่ย เจ๊ผสมลูกพี่เหรอ
Throwing smoke. Grenade out.
คอขาวมาเลยเชียว
Throwing smoke.
เดินโคตรเงียบ เดินกันโคตรเงียบอะตะเกียตะเกียเดินกันโคตรเงียบอะอะฮะเธอได้อยู่ เธออยู่กับคุณเป็นเวลา ห้าสิบเจ็ดวินาที อะ ใครฆ่า ใคร
We're Oscar Mike. Grenade out.
เลียวครับ นี่
Throwing a grenade.
เจอลูกพี่ดำบ้าง
Incendiary out.
เอ้ยลูกพี่ดำสองตัวเลย
Smoke.
ไม่ใช่ลูกพี่ดำดิ บริการอะ เห็นงี้ปลา ยิงตายนะ
Throwing grenade. Throwing fire.
อืม จบ จบแล้ว จบ
Let's go. Chat time.
ดูฉายานี่ฉายาอย่างเท่ มือปืน มือปืน ฮะ มือปืนหลายกระบอก ฆ่าด้วยอาวุธ ไม่ซ้ำกัน มือปืนหลายกระบอก เพิ่งได้ฉายานี้เนี่ย โอ้โห ดีใจมาก เอาเลยครับ ถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย